นารา เครปกะเทย โดนจับโฆษณาอาหารเสริมอันตราย นารา เครปกะเทย โดนจับพร้อมพวก หลังขายอาหารเสริมมีผสมสารต้องห้ามอันตราย เจ้าตัวเผยแค่รับจ้างโฆษณาได้เงิน 400,000 นารา เครปกะเทย โดนแล้วเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2565 ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือ บก.ปคบ. พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย. นำกำลังเข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตจัดเก็บ และจำหน่ายรวม 7 จุด ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี มหาสารคาม และพระนครศรีอยุธยา จับกุมเจ้าของบริษัทผู้ผลิตและเจ้าของบัญชีรับโอนเงิน ซึ่งเป็นเครือญาติกับผู้ผลิตและนารา เครปกะเทย ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาและขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ รวมทั้งหมด 3 คน พลตำรวจตรีอนันต์ นานาสมบัติ ผู้บังคับการ ปคบ. แถลงว่า จากการตรวจค้นยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเร่งผิวขาว ที่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอน และผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่มีส่วนผสมวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งถูกควบคุมตามประมวลกฎหมายยาเสพติดได้กว่า 20 รายการ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทุกคนยังให้การปฏิเสธว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องการสารเสพติดดังกล่าว ขณะที่นารา เครปกะเทย อ้างว่าถูกจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้า ได้ค่าจ้าง 400,000 บาทเท่านั้น แต่การกระทำดังกล่าวถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิด จึงต้องดำเนินคดีด้วย ขณะที่นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ รองเลขาธิการ อย. กล่าวว่า สารเสพติดที่พบในส่วนผสมไดเฟนิลเมทิลโพโรลิดีน มีฤทธิ์ให้เกิดอาการประสาทหลอนหวาดระแวง หากรับประทานในปริมาณมาก อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้จ้า สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ